รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บ้านนี้เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องรับแขกอย่างนี้เลยกว้างขวางถือว่ากว้างขวางพอสมควร ถ้าอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีหน้าต่างแบบหลายบานมาก เราก็เดินจากที่พักเราเนาะที่ Airbnb ค่ะ มาสำรวจในตัวเมือง st.gallen ซะหน่อยเพราะว่าเราก็มีเวลาแบบไม่มากสำหรับ st.gallen เนาะสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยนะคะ คืองดงามมากเนาะเป็นสถานีรถไฟที่แบบผสมกัน สาม อย่างค่ะ Neo Classic เอ่อ Liberty และ Art Deco ค่ะสามสถาปัตยกรรมสาม สามอย่างที่ผสมกัน แต่จุดเด่นของเขาตรงนี้ก็คือเนี่ยพวกอิฐนะ อิฐเขาถึงใช้ว่า Martha's Brick วันนี้ Awaycation พิเศษนิดนึงนะคะ ไม่ได้พามาเช็คอินในโรงแรมไหนค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่เมือง st.gallen ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะฉะนั้นเราพิเศษ เดี๋ยวเราข้ามไปมิลานด้วย เพราะฉะนั้น episode นี้เนี่ยนะคะ เราจะมาดู Airbnb ของสองเมืองนี้ ก็คือ Airbnb ที่ st.gallen แล้วเบรกหน้าเราจะไปดู Airbnb ที่มิลานกัน แต่ว่าเรามีเดินเที่ยวในเมืองเป็นของแถมให้ด้วยนะคะ เผื่อเป็นไอเดียว่าถ้าคุณมาพัก Airbnb ที่นี่เดินออกมาเที่ยวแล้วมันอยู่ไกลไหมอะไรยังไงไปเที่ยวไหนบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ตาม Awaycation มาเลยค่ะ
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand Airbnb
เดี๋ยววันนี้พามาดู Airbnb ที่เมือง st.gallen ค่ะที่สวิตเซอร์แลนด์นะ เราไปเราเป็นเหมือนแฟนของ Airbnb นะ เราไปดูมาหลายที่แล้วเซนต์โซเฟีย เอเธนที่เพิ่งไปดูมา แต่ว่าวันนี้ข้ามมาดูที่สวิตเซอร์แลนด์กันบ้าง อันนี้คือเมือง st.gallen นะคะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูเมืองกัน แต่ว่าวันนี้อยากพาทุกคนมาดู mood ก่อนเอ่อของ Airbnb อย่างที่รู้กันเนอะบางคนที่ชอบพักแบบ Airbnb อ่ะก็จะไม่อยากแบบเปิดประตูเข้าไปแล้วเจอห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอแบบ mood เหมือนแบบ feel home เหมือนอยู่บ้าน เข้ามาแล้วแบบมีที่นั่งเล่นมีห้องครัวมีอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือวิธีการในการจองของ Airbnb เนี่ยไม่ยากนะ ก็คือเราเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Airbnb ใช่ไหมเราก็ search ไป st.gallen แล้วก็เลือกเอาเลย เอาดูอะไรยังไงอย่างของเราอันเนี้ยเอาอยู่ใกล้จากสถานีรถไฟเนาะเดินไม่ไกลมาก เพราะอยู่ในวิสัยที่เดินได้ เพราะว่าเรามีกระเป๋านะเวลาเดินทางก็ลากกระเป๋ามาค่ะเขาจะบอกวิธีรับกุญแจ อันนี้คือจองเสร็จแล้วนะเขาก็จะบอกว่าวิธีเอารับกุญแจ เพราะเราไม่ได้ดีลกับ reception นะ เรามาถึงก็จะมีกล่องอยู่หน้าบ้าน ก็จะบอกวิธีว่ากดโค้ดเข้าไปยังไงแล้วจะเจอกุญแจโน่นนี่นั่น ก็ รับกุญแจแล้วก็ขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่บ้านของ Airbnb ในยุโรปอย่างเงี้ยก็จะอยู่อย่างนี้เลยค่ะ อยู่บนตึก อ่า ตรงนี้อาจจะต้องเอ่อเช็คนิดนึงสำหรับบางคนที่แบบว่า concern เรื่องลิฟต์เรื่องอะไรอย่างนี้ เขาก็มีที่มีลิฟต์นะ ก็อาจจะต้องเช็คก่อน อ่า บางคนดูที่ location บางคนดูที่สิ่งอำนวยความสะดวก บางคนดูรายละเอียดว่าในบ้านมีเตาให้ไหม มีไมโครเวฟ มีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยคุณเลือกได้หมดเลยเนาะ แต่ละบ้านจะมีสรรพสิ่งไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเลือก location ไหนราคาเท่าไหร่ แล้วก็ใน detail ซึ่งอันเนี้ยเขาจะบอกไว้หมดเลยก่อนที่คุณจะจอง อ่ะมาดูบ้านนี้กันค่ะ บ้านนี้เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องรับแขกอย่างนี้เลย กว้างขวาง ถือว่ากว้างขวางพอสมควร ถ้าอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีหน้าต่างแบบหลายบานมาก สามารถเปิดโล่งแล้วอยู่น่าจะอยู่ใกล้เมืองเก่าเหมือนปากทางเข้าเมืองเก่าเลยตรงนี้ดูจากป้งหรือป้าย ดูจากยอดมหาวิหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้ามาห้องรับแขกตรงนี้ก็เขาตกแต่งโอเคเลยนะบ้านนี้คือ สวยงามค่ะประมาณนึงแบบไม่ได้ไม่ได้ใส่ของเยอะมากบางบ้านเขาใส่ของเยอะ แล้วก็ยังเหมือนมีความเป็นบ้านตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย ของเขิงก็จะวางไว้อยู่บ้านนี้เขาจะแบบเออเหมือนบ้านละเหมือนแบบอ่าโอเครับแขกนี่แหละอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถมของมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นยังมีความโล่งยังมี space มีพื้นที่เอ่อสำคัญเลยเรื่องของความสะอาดเนาะอ่ะบ้านนี้เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะแบบสะอาดเลี่ยมเลี่ยมเลเลไหลทุกบ้านส่วนใหญ่ที่ไปก็จะมีทีวีให้อยู่แล้ว แต่บ้านนี้เขาแบบเขาเหมือนแบบเขาขายเรื่องนี้อยู่เห็นเขาเขียนไว้ในตอนที่เช็คอินนะนะว่าแบบบ้านเขามี Apple ที วี อะไรอย่างเงี้ยนี่ต่างหากที่เราชอบอันนี้ต่างหาก บ้านนี้ห้องครัวก็แบบเต็ม steam เหมือนกันค่ะ มีนะเนี่ยเตานี้เลย ใครจะ cook ใครจะแบบมีซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ด้วยนะ เราเห็นไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วซื้อมาจะ cook จะอะไรก็ได้ เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ให้หมดเลยนะ เนี่ย พวกแบบ ตะหลิวตะเหลา เอ่ออะไรนะ เนี่ย หม้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยมีให้หมดเลยถ้าจะ cook ก็เหมือนอยู่บ้านเนาะก็บอกแล้วว่า Airbnb คือ feel home เครื่องปรุงเยอะมากบ้านนี้ นี่ก็ แล้วก็ถ้วยชามจานแก้วอะไรเงี้ยก็จะมีให้แขกหมดเลยส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ตู้เย็นค่ะเผื่อซื้อของมาเราต้องแบบว่าใช้ตู้เย็นอะไรอย่างนี้ นอกจากเตาที่ผัดเผิดข้างบนข้างล่างเป็นเตาอบด้วย แล้วก็บ้านนี้ก็จะไปพิเศษมีเอ่อ coffee machine ให้ด้วยสบายเราเลยเราชอบกินกาแฟสดนะ ก็มีแคปซูลให้ด้วย บางบ้านมีแต่ coffee machine ไม่มีแคปซูล บ้านนี้มีนะจ๊ะเตาเอ่อกาต้มน้ำที่ปิ้งขนมปังเผื่อจะซื้อมาปิ้งทำแซนด์วิชทำอะไรกินตอนเช้าอะไรเงี้ยก็ได้เลย ก็อันนี้เป็นส่วนของห้องครัว ซึ่งเราว่าบ้านนี้space ดีเนาะห้องครัว ห้องนั่งเล่น ไปดูห้องนอนกัน ส่วนของห้องนอนก็นี่เลยค่ะบ้านนี้เนาะมีหน้าต่างบ้านนี้เราชอบตรงที่เขามีหน้าต่างเยอะฝั่งห้องรับแขกก็หน้าต่างเยอะฝั่งนี้ก็หน้าต่างเยอะก็นี่เลยค่ะอ่าในบ้านเขาจะแบบตกแต่งแบบตาม เขาเรียกอะไรนะสไตล์เขาอะเนาะแต่ละบ้านก็จะตกแต่งไม่เหมือนกันเหมือนเราจำได้ไหมที่โซเฟียแต่งแบบโอ้โหสวยเลยเครื่องนอนผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยบางคนถามว่าพี่การมานอน Airbnb มีผ้าเช็ดตัวให้ไหมตั้งแต่ไปมานะทุกบ้านจะมีผ้าเช็ดตัวให้อ่าผ้าเช็ดตัวเนี่ยเขาจะมีให้ยืนพื้นทั้งผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าจะมีให้ทุกบ้านก็ยังไม่มีบ้านไหนนะที่ไม่มีอาจจะมีบางบ้านที่เขาอาจจะไม่มีไดร์เป่าผมบางบ้านไม่มีแชมพูอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่บ้านนี้มีสำรวจแล้วฉันสำรวจแล้วก็มีเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะบ้าน <laughs> ใครอยากมาแล้วจะดูดฝุ่นดูดฝุ่นอะไรอย่างงี้สามารถหมดก็ นี่นะคะก็จะเป็นบ้านบ้านนี้ซึ่งอันนี้เป็นโหมดของห้องนอนซึ่งเราว่า space เขาค่อนข้างเยอะพอสมควรบ้านนี้เอ่อ space ของห้องนอน space ของห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นไปดูห้องน้ำกัน โอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะซึ่ง อันนี้ปกติเลยค่ะห้องน้ำก็ปกติเลยก็จะเป็นแบบแบบบ้านนี้มี bathtub ให้ด้วย เผื่อแบบบางคนชอบนะหนาวหนาวอากาศหนาวหนาวอะไรเงี้ยจะอยากแช่ bathtub อะไรเงี้ยก็มีให้ค่ะ อ๋อมีไดร์เป่าผมอยู่ในนี้เจอแล้วไดร์เป่าผม ไดร์เป่าผมเดี๋ยววันนี้ว่าจะสระผมไงก็เลยอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งก็ space ของเขาก็พอดีพอดีเนาะเข้ามาก็จะมีที่แบบแขวนหมวกแขวนเสื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าสวิสหนาวไงเวลาหนาวมันคือหนาวเพราะฉะนั้นอันนี้คือที่แขวนเสื้อเขา สำหรับใครที่อยากจะจองที่พักกับ Airbnb นะคะเขาก็มีแอปพลิเคชันเนาะ Airbnb หรือไม่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ airbnb dot com ซึ่งเดี๋ยวนี้นะแบบมีฟังก์ชันให้เลือกแบบเยอะมาก บ้านติดชายหาด บ้านเป็นฟาร์ม บ้านเป็นแบบอยู่ใจกลางเมือง บ้านเป็นปราสาท คือมี category ให้เลือกมากเลยอะว่าเราจะเอาแบบไหน บางคนอยากอยู่ในฟาร์มวัว คือมันเป็นเรื่องของ experience อะตอนนี้ว่าเราอะอยากจะไปมี experience แบบไหนกับ Airbnb เออบางบ้านก็จะแบบอยู่ในเขาเรียกอะไรนั่นในสวน บางบ้านอยู่ริมน้ำตก บางบ้านเขาจะแบบแบ่งเป็นแบบเป็นแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย ลองเข้าไปดูนะคะ ก็เผื่อจะไปที่ไหน search ชื่อเมืองเข้าไปก่อนค่ะ ง่ายมากเลย พอเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วก็ search ไปเหมือนเราอย่างเงี้ย search ว่า Saint Gallen มันก็จะขึ้นมา อ่าโอเค Saint Gallen ที่ว่างอยู่ในวันที่เราจะเดินทางก็จะโชว์มา เราก็เลือกเลยว่าราคานี้เรารับได้ อยู่ไม่ไกลจนเกินไปอะไรยังไง แล้วค่อยเข้าไปดูเนื้อข้างในว่าเขามีอะไรให้บ้าง แค่นี้คุณก็จะมีประสบการณ์ที่ อีกแบบหนึ่งของการเดินทางค่ะ คืออาจจะแบบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะของคนที่เดินทางที่ชอบแนวนี้ก็ลองดูค่ะ Airbnb ที่เราเลือกพักวันนี้นี่เขาบอกอยู่ปากทางเข้าเมืองเก่าเลยค่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูกันว่าจะใกล้ไกลอะไรยังไง แต่ว่านี่ห้องที่เราอยู่ชั้นบนเลย ก็เข้าง่ายๆค่ะ เพราะว่าปกติเวลาเราจองเนี่ย เจ้าบ้านเขาจะส่งมาให้อยู่แล้วนะว่าวิธีการเข้าอะไรยังไงมี password มีอะไรยังไงก็ง่ายดายค่ะ เราก็เดินจากที่พักเราเนาะที่ Airbnb ค่ะ มาสำรวจในตัวเมือง st.gallen ซะหน่อย เพราะว่าเราก็มีเวลาแบบไม่มากสำหรับ st.gallen เนาะก็ค้นพบว่าเป็นเมืองทางตอนเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ที่ไม่เคยรู้เลยว่าว่าเป็นเมืองใหญ่เนาะคือตอนแรกอะคิดว่าสวิตเซอร์แลนด์อะมีแต่เมืองแบบจุ๋มจิ๋มอะเมืองเล็กเมืองน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่า st.gallen เป็นเมืองแบบเมืองใหญ่ทางตอนเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเออมีเรื่องราวมี story แล้วบ้านเรือนนี่ก็จะดูแบบเหมือนเป็นแบบของเขาซึ่งไม่ค่อยเหมือนในสวิสเลยอะอันนี้ความรู้สึกเรานะ เช่นไอ้ป้ายบอกอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันเป็นสไตล์ของพวกออสเตรียอะไรพวกเนี้ยแต่เขาก็จะมีป้ายมีแบบห้อยว่าร้านนี้ขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเอ่อความ unique ของไอ้พวกระเบีไอ้ชานหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้พวกเนี้ยเราเคยเห็นที่อินสบรูกอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นระเบียงออกมา แล้วก็เป็นลวดลายต่างๆ ที่เป็นสีๆอ่ะซึ่งก็อันนี้คือเมืองนี้ ซึ่งจริงๆเมืองนี้เขาบอกว่ามันมีค่าของความเป็นเมืองมรดกโลกด้วยเนาะซึ่งเช่นมหาวิหารที่อยู่ข้างหลังเรารวมถึงห้องสมุดที่โด่งดังที่สุดก็น่าจะเป็นห้องสมุดเพราะห้องสมุดของเขาเนี่ยเก่าหนึ่งในห้องสมุดที่เก่าแก่ที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูว่าไปแล้วทันหรือเปล่า เพราะว่าเรามา late แล้วด้วยวันนี้อาจจะปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เป็นห้องสมุดนะคะที่บอกคือหนึ่งในห้องสมุดที่เก่าแก่นะแต่ถ้าในสวิตเซอร์แลนด์ที่นี่คือเก่าแก่ที่สุดเขาเปิด สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นโชคร้ายมากเรามาถึงห้าโมงสิบนาที <laughs> เขาก็ไม่ยอมให้เข้าแหละ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ถ้าใครจะมาก็ค่าเข้าคนละ สิบแปด สวิสฟรังก์ค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ บินตรงกับการบินไทยไปเจดดาสำรวจซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชื่นชมกัน มีนาคมไปสัมผัสประเทศสองอารยธรรมสามทะเลที่ตุรกี นี่จะเป็นตุรกีเวอร์ชั่นใหม่ๆที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้จักมาก่อน มิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรตุเกสประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหา ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ อาร์ โอ เอช ดอท ที จี ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา สองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ แอดไลน์ Go Together Travel
สวัสดีครับอา
อ่ะสวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณอาดูมีความสุขขนาดนี้ครับ
เอ๊ะ ใครเขาบอกกันน่ะ
อาหนิงใส่ใจตัวเอง ทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และกินไบโอซินจ้า
โห คืออะไรครับอา
รู้จัก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอเซน
ไหมล่ะ
คุ้นๆครับอา
ไบโอซินนั้นประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิด
ของดีๆแบบเนี้ย import มาจากไหนครับอา
โอ้ย อิมพง import อะไรกันครับ ของคนไทยทำเองนี่แหละครับ
ของอันหนิงครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ ไบโอซินหนึ่งแคปซูลทานได้ทุกเพศครับ
อย่างเนี้ยผมต้องเริ่มแล้วครับอา
เริ่มเลยครับ
ฟังอันนี้แล้วก็อยากจะมีสุขภาพดีตามค่ะ ก็เลยนี่เลยลองกินไบโอซินมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า เออลำไส้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาพวกท้องผูกท้องอืด เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ตัวนี้นี่ช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันมีการทำงานของพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก สิบห้า สายพันธุ์ ซึ่งมันเหมือนนักรบที่แข็งแกร่งมาก มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ท้องไส้นี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเนาะ หลังจากนั้นสุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอสุขภาพดีนะ ทุกอย่างในชีวิตมันดีหมด ปกติไบโอซินราคากล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเพียงบอกโค้ด KanClub จะได้รับส่วนลดเหลือกระปุกละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรไปที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สอง สอง สาม สอง หรือ ไลน์ แอท ไบโอซิน ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand Airbnb
จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราข้ามมาที่อิตาลีกันแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปที่ Airbnb จองไว้แล้ว Airbnb ที่มิลานเนาะเราก็นั่งรถไฟข้ามประเทศมา ซึ่งในส่วนของรถไฟนี้นะคะ ถ้าใครจะจองจองกับ Klook ได้นะคะ เขามีแอปพลิเคชันที่เราสามารถเข้าไปเอ่อเลือกได้เลย จะเอา pass แบบยืดหยุ่น pass แบบยังไงก็ตามมีอย่างของเราเลือกแบบ เจ็ด วันใช้ใน หนึ่ง เดือน เข้าไปที่แอปของ Klook ก่อนนะคะ แล้วก็เขาจะลิงก์เรื่องตารางรถไฟกับ Rail Planner จากนั้นเราข้ามประเทศมาค่ะ ข้ามมาอิตาลีเนาะก็อย่างที่บอกไปจอง Airbnb แล้ว แต่ก่อนจะไปเรามา enjoy กับสถานีรถไฟนี้ก่อน เขาบอกเป็นสถานีรถไฟที่สวย ใช่สวยแต่ก็มีความเขาเรียกอะไรนะ น่ากลัวอยู่เพราะว่ามิจฉาชีพที่มิลานค่อนข้างเยอะเนอะเราก็ระมัดระวังตัว นี่เราก็ถือ Pacsafe แน่นตลอดเลยนะ เราก็กลัว แต่ว่าเหนืออื่นใดสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยนะคะ คืองดงามมากเนาะเป็นสถานีรถไฟที่แบบผสมกัน สาม อย่างค่ะ Neo Classic เอ่อ Liberty และ Art Deco ค่ะสามสถาปัตยกรรมสามสามอย่างที่ผสมกัน พวกตามรูปปั้นเอ่ยอะไรเอ่ยแต่แบบมีความโอ่โถงมากเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่และโอ่โถง แต่ในเวลาเดียวกันก็จะมีบอร์ดเบิร์ดคอยบอกเวลานะว่าขบวนไหนแพลตฟอร์มไหนอะไรยังไงร้านขายของข้างในเยอะมากค่ะ รวมถึงของกินก็แน่นด้วยเช่นกันมางั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าสถานีแล้วเดี๋ยวเดินไป Airbnb กัน สว มากๆเลยค่ะ ก็คือเดินออกมามันหลายชั้นมากเนาะ มีลงมาบันไดเลื่อนแล้วแบบมันหลายชั้นมาก แล้วมีรถใต้ดินอีกนะ อย่างที่บอกไปว่าสถานีนี้เนี่ยมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะ เห็นไหมเราก็จะเอากระเป๋าแพ็คเซฟไว้ข้างหน้าเลย เพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครทีนี้ แต่เห็นไหมตำรวจยืนอยู่ข้างหลังนี่ตำรวจยืนอยู่เต็มเลย เพราะว่าสถานีนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมีชื่อเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าฉันงงว่าทำไมฉันอยู่ในกล้องนี้ฉันดำมากเลยเนี่ย อาจจะแบบย้อนแสงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดยรวมๆนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไป Airbnb กัน เรามาถึงบ้านนี้ค่อนข้างค่ำพอสมควรค่ะ จริงๆก็ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้ว แต่ว่าโชคดีที่ที่อิตาลีเนี่ยที่มิลานมันยังแบบ พระอาทิตย์ตกช้าเนาะหน้านี้แต่ก็จริงๆคือมืดแล้วอ่ะเข้ามาดูในบ้านเลยค่ะ บ้านนี้ก็คือ Martha's Brick เนาะข้างในจะมี brick มีอะไรอย่างนี้ ลองเข้ามาดูเลยค่ะ คือโทนสีเนี่ยมันจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวเรารอดูตอนกลางวันก่อน รอดูพรุ่งนี้ว่าข้างในจะพอเจอแสงอะไรอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไง แต่ว่าเขาก็ตกแต่งน่ารักมากเลยบ้านนี้ เนี่ยคือเหมือน renovate ใหม่อะไรอย่างนี้ในตึกเก่า ซึ่งเราว่าการวาง layout ต่างๆเนี่ยค่อนข้างแบบน่ารักอะ่ะเออเหมือนมีสไตล์อะ่ะก็คืออย่างเช่นมุมเนี้ยสมมติว่านั่งซื้ออะไรมากินทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็สามารถนั่งกินตรงนี้ได้ เพราะเขาก็มีแบบเป็นแบบเก้าอี้สูงอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้ ก็อันนี้เป็นเราว่าน่ารักอันนี้น่ารักมีแบบตกแต่งดอกมงดอกไม้ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมครัว ก็เหมือนบ้านอื่นมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างมีไมโครเวฟมีเตานะซึ่งอุปกรณ์พวกตะหลิวอะไรอย่างนี้ถ้วยชามอยู่ในนี้หมดเลยเมื่อกี้เปิดดูแล้ว ตู้เย็นมีนะคะเผื่อใครจะซื้อเครื่องดื่มอะไรมาแช่ก็แช่ได้เนี่ยเราชอบบ้านนี้เขาก็จะแบบเห็นไหมมีการตกแต่งสีเขียวพื้นเขียวแล้วก็แบบมีอะไรดอกไม้ที่มันเป็นเขียวแล้วก็ผนังก็จะเป็นอิฐทำให้รู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นตึกเก่า นี่ค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนที่เอ่อจริงๆมันเหมือนเป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เป็นสตูดิโออ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นแยกแยกส่วนไม่ได้เป็นห้องอ่าเป็นส่วนๆอย่างเช่นแต่จุดเด่นของเขาตรงนี้ก็คือเนี่ยพวกอิฐนะ อิฐเขาถึงใช้ว่า Martha's Brick คือเป็นเหมือนเป็นเป็นบ้านนี้เป็นสไตล์ของเขาอะไรอย่างนี้ยังไม่หมดสำหรับพื้นที่อันจำกัดของเขาก็ยังวางอันนี้ได้โต๊ะทำงานเนาะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาต้มน้ำกับเครื่องทำกาแฟข้างในจะมีเกมมีอะไรให้แขกเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านนี้คือที่เราชอบคือเขาจะเอาภาพประดับของเมืองมิลานเนี่ยมาประดับอยู่ในบ้านซึ่งดีอ่ะเนี้ยเราว่าเออมัน เรามาเที่ยวมิลานเนาะเราก็ควรจะแบบว่าได้เห็นภาพของมิลานเลยซึ่งเขาเอามาประกอบ ส่วนมุมนี้ค่ะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเผื่อแบบมาถึงก็ปุ๊บก็แขวนตู้เสื้อผงเสื้อผ้าแขวนผ้าอะไรอย่างนี้ได้เลย และข้อดีอย่างของบ้านนี้คือ แต่ปกติอะบ้านของ Airbnb อะ host เขาจะวางพวก guidebook ของเมืองนี้ไว้ให้บ้านนี้ก็เช่นกันค่ะเขาก็วาง guidebook ของมิลานเอาไว้ให้เผื่อแบบใครอยากจะแบบมีไอเดียว่าไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นี่ค่ะเตียงซึ่ง พื้นผนังก็เป็นสีเขียวใช่ไหมพอผ้าปูชีทเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีเขียวปลอกหมอน ซึ่งเราว่าดีเนาะเขาก็เป็นสไตล์ดีอะหรือแม้กระทั่งเก้าอี้ก็จะแบบเป็นโทนเขียวอะเป็นบ้านโทนเขียว ซึ่งน่ารักอืมน่ารักดี ก็เออขนาดเทียนยังเป็นสีเขียวเลย เทียนข้างในยังสีเขียว บ้านนี้นะคะก็มีพัดลมให้เพราะว่าหน้าร้อนมันคือร้อนเนอะมิลานอะอิตาลีมันจะร้อนเนี่ยเออเขาก็จะมีให้เอ่อรวมถึงทีวี เพราะบางคนมาก็ต้องถามหาทีวีทั้งที่ไม่ได้ดู เออ แต่ก็เอ่อมีกระจกแล้วก็ คือทุกอย่างบ้านนี้เราว่าเขาก็เออแต่งสวยพอสมควรเลย ควรจะได้เรตติ้งดี บ้านนี้เรตติ้งดี ก็มีโคมไฟหัวเตียงให้แล้วก็สามารถเปิดออกไปนี่ เปิดประตูรับอากาศได้ก็จะเห็นแบบ เป็นแบบ mood ของแบบอิตาเลียนอิตาเลียนเนาะตึกตึกอะไรอย่างเงี้ยของแบบพวกฝั่งตรงข้ามก็จะมีความเป็นอิตาลีพอสมควร ซึ่งบ้านนี้อย่างที่บอกไปนะคะเรตติ้งสูงมาก เพราะว่าหนึ่งเขาแต่งสวยสองสะอาดมาก สะอาดแบบว่า clean เลยอันนี้เราว่าโอเค ซึ่งเวลาดูนะคะสำหรับคนที่จะเลือกพัก Airbnb มีข้อแนะนำก็คือก็อย่างเราอันนี้แชร์มุมมองส่วนตัวแล้วกัน เราก็จะเลือกที่เรตติ้ง สี่จุดห้า ขึ้นไปเพื่อความ safe safe ไงเออจะได้รู้ว่าเออโอเคเรตติ้งถ้าเรตติ้งสูงเนี่ย อย่างน้อยมันอุ่นใจได้ สองก็จะเลือกที่บางคนเขาก็ไม่ได้ดูละเอียดแต่เราจะดูว่า superhost หรือเปล่า คือถ้าเจ้าบ้านเป็น superhost เนี่ยแปลว่าเขาเอ่ออยู่กับ Airbnb มาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากคนที่มาพักอะไรเงี้ยสามก็คือให้ไปดูที่รีวิวค่ะ
Okay.
เวลาอะไรดีไม่ดีเนี่ย คนที่มาพักเขาจะรีวิวเอาไว้ ไอ้นู่นมีไอ้นี่ไม่ดีเจ้าบ้านตอบเร็ว เจ้าบ้านไม่ response อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเอาไว้ อันนี้เป็นแบบเทคนิคง่ายๆสำหรับการเลือก แต่อีกข้อหนึ่งที่เราชอบก็คือเรื่อง location หมายถึงว่าเราเป็นคนบางทีดูด้วยนะว่า location อยู่แถวไหน อยู่ใกล้รถใต้ดินไหม อยู่ใกล้สถานีรถไฟไหมอะไรเงี้ย เดินทางสะดวกหรือเปล่า เพราะว่านะอย่างน้อยมันก็จะช่วยได้ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปจองที่พักของ Airbnb นะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Airbnb ได้ airbnb dot com หรือว่าจะแอปพลิเคชัน Airbnb ก็ได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ โอ้โหฟังก์ชันเยอะมาก การเลือกเนี่ยเนาะแต่ละอย่าง โอ้โห มีแบบเออบ้านอยู่ในฟาร์ม บ้านอยู่บนภูเขา บ้านเป็น tree house บ้านอยู่ติดชายหาด เลือกไปเลยค่ะ ก็อันนี้แล้วแต่เลยว่าใครสะดวกแบบไหน ราคาเท่าไหร่เขาจะบอกหมดเลยนะว่าอะไรยังไง เลือกเข้าไปดูได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆ ก็ต้องบอกว่า episode นี้ของ Awaycation เป็น episode พิเศษนะคะ เราไม่ได้ไปโรงแรมใดโรงแรมหนึ่งนะ เราพามา เอ่อสำรวจ ที่พักประเภท Airbnb เอ่อในสองเมืองสองประเทศนะคะ ที่ st.gallen ที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ที่มิลานเอ่ออิตาลีเนาะคือจริงๆมันเป็นบ้านแค่บ้านบ้านหนึ่งอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนึ่งไม่ใช่หมายถึง Airbnb ทุกที่จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่แบบให้เห็น mood คร่าวๆว่าการมาพักแบบ Airbnb เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ มันไม่ได้มีแค่เปิดประตูเข้าไปแล้วเจอเตียงเหมือนโรงแรมนะ มันจะมีห้องครัวเอ่อห้องนั่งเล่น มี mood ของความเป็นบ้าน อะไรแบบนี้มากกว่าเนาะซึ่งอย่าง st.gallen เนี่ยก็จะมีเต็มเลย แต่เราก็เลือกอันนั้นเพราะว่าเช่นเดียวกันที่มิลานก็เหมือนกันมีอีกเต็มเลยค่ะ โดยเฉพาะมิลานเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว มีเยอะมากแต่เราเลือกโดยเลือกจากเรตติ้งก่อนนะ อย่างที่บอกไปคำแนะนำของเรา เราอ่ะส่วนตัวเลือก สี่จุดห้า ขึ้นไปเพื่อความสบายใจ เลือก location ที่มันติด metro ติดสถานีรถไฟอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็อันนี้จะเป็นแนวเรา ซึ่งแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่เลยค่ะ ซึ่งอันนี้แค่จำลองให้เห็นไง ก็คือในความเป็นจริงอ่ะ อาจจะไม่ตามมาพักมิลานที่บ้านของมาธาบริกก็ได้เนาะอาจจะไปแบบบ้านอื่นที่สมมติอยู่ชอบติดสถานีรถไฟกลางเลยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันคือแล้วแต่เลยค่ะเลือกแบบที่เราชอบหรือเราชอบตกแต่งแบบ loft ตกแต่งแบบแนวบูติกตกแต่งแนว มันมีให้เลือกแบบสารพัดสารพันแล้วก็หลายราคาด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันของ Airbnb หรือว่าเว็บไซต์ airbnb dot com ค่ะ คือ search ชื่อเมืองไปเลย มิลาน st.gallen ซูริก โรม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ search เข้าไปมันก็จะโชว์ขึ้นมาในวันที่เราจะเข้าพักที่เขาว่างอยู่ แล้วก็เราก็ส่งคำขอไปที่เจ้าบ้าน host นะว่าอ่ะฉันต้องการ book เจ้าบ้านตอบกลับมา เราก็ จ่ายเงิน ง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็เวลาไปถึงการรับกุญแจอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการรับกุญแจเองไม่ได้เหมือนกับโรงแรมที่เดินไปเช็คอินที่ reception อะไรอย่างนั้นเนาะอันนี้แบบรับกุญแจอ่าตักช่องนี้เขาจะมีเขียนบอกอธิบายละเอียดค่ะ มันก็จะไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร อันนี้เป็นวิธีการของของของ Airbnb เขาเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้ฟังก์ชันมีให้เลือกเยอะกว่านั้นอีกก็เช่น พักบ้านในปราสาท พักบ้านติดชายหาด พักแบบ tree house พักในสวน พักในฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย คือมีฟังก์ชันอะไรให้เลือกอีกเต็มเลยที่แบบสนุกสนุกเลยนะคะ เข้าไปดูได้ค่ะที่แอปพลิเคชันของ Airbnb เนาะก็อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะเอ่ออยากให้เราไปสำรวจที่ไหนหรือประเภทที่พักประเภทไหนอะไรอย่างงี้ก็เอ่อบอกหลังไมค์มาได้แล้วเดี๋ยวเราตามไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ